สิงหาคมที่ผ่านมา บอร์ดกลั่นกรองการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจชั้นนายพล ประชุมกันร่วม10 กว่าชั่วโมงครับ
ครับ
เพื่อพิจารณาเสนอตัวบุคคลเข้าสู่ที่ประชุมกตล.ซึ่งตามกฎหมายต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 30 31 สิงหาคมครับ
โอ้แล้วก็ท่านนายก
ต้องเสนอให้
ประธานกตล.
ประธานกตล.ตอนนี้เป็นภูมิธรรม
โอ้ ผมทำใช่ไหม โอ้คือการแต่งตั้งโยกย้ายก็ดูจะธรรมดาเพราะผบตร.ยังไม่เกษียณแต่การวางบุคลากรครั้งนี้มันจะบอกอนาคตเลยว่าผบตร.คนต่อไปเนี่ยใครได้ลุ้นใครตัวเต็ง
ใช่ ถูก พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบตร.จะเกษียณปี 2569 ครับ
อีกปีหนึ่ง
และตอนนี้พี่บึกไกรบุญสวดทรง นะ
ครับ
ท่านพ้นวาระ
ครับ
นี่หนึ่งนะ ต่อมารองอีกท่านหนึ่งก็พ้นวาระไป เหลือ รองผบตร.อยู่ก็เกษียณไปพร้อมกับกิตติรัตน์พันเพชร 1 คน
69 อ๋อ69อ่ะ
เห็นไหม
ครับ
ที่เหลือ จะเป็นแบบนี้ครับนี่โผออกมาสดๆร้อนๆบอกว่ารองผบตร.ตัวเต็ง
โอ้โหนี่
หนึ่งคือพลตำรวจโทสำราญนวลมา
อันนี้เต็งจริงๆ
เป็นผู้ช่วยผบตร.
จะขึ้นเลยเหรอ
ใช่เกษียณปี 2576
โอ้โหนี่ถ้าสำราญนวลมาขึ้นนี้
อาวุโสอันดับหนึ่งต้องขึ้นแล้วครับ
ยาว ต้องบอกว่าเขาเต็งสุดๆไอ้นี้สมน้ำสมเนื้อมาก
ขึ้นเลย คนต่อมา
ครับ
บิ๊กแมนครับ พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ครับ
ครับ
ท่านเป็นรองจเรตำรวจแห่งชาติเดิมทีว่าจะก้าวขึ้นมาระดับรองแต่ตอนหลังข่าวแว่วมาว่าจะสลับให้ไปเป็นจเรตำรวจแห่งชาติ
โอ้นี่
เทียบเท่ากับรองผบตร.เกษียณปีไหนพี่วี
7นี่ 72บิ๊กแมน
72บิ๊กแมน และจะโยกเอาพลตำรวจเอกทัชชัย นี่พี่หวานปีตะนีรบุตร
ครับ ครับ
จเรตำรวจแห่งชาติข้ามมาเป็นรองผบตร.เกษียณปี 70
โอ้ตกลง ตัวเต็งรองผบตร.คือ
เนี่ย ทัชชัย
กับ
สำราญนวลมา
โอ้โหนี่จับตาสองตัวเต็งนี้และจะวง
แต่จเรตำรวจแห่งชาติก็อยู่ในลายเดียว
ในไลน์เป็นผบตร.ได้
เขาบอกว่าเวลาเลือกผบตร.ให้เลือกมาจาก1จเร2รองผบตร.
อยู่นี้ตามหลักการนี้
ตามหลักการนี้
และช่วงหลังๆเนี่ยเขาไม่ได้ดูอาวุโสสูงสุดเลยนะ อาจจะให้น้ำหนักเยอะแต่คัดเลือกเนี่ยมันบ่งบอกหลายสมัยเลยนะ
ถูก
หลายสมัยแล้วที่ผบตร.ไม่ได้ว่าไม่ได้อาวุโสอันดับหนึ่งนะ
คราวนี้
ครับ
แล้วผบตร.คนที่16อ่ะ
อ๋ออยู่แบบนี้เลย
บิ๊กต่ายเนี่ยเป็นคนที่15 ซึ่งเกิดวันที่8
15 นะ
ธันวาคม 2508 ก็เกษียณปี69เนี่ย
ครับ อ๋อได้ปีหนึ่ง
ได้ปีหน้าปีหนึ่ง
ครับ
กันยาก็หมดแล้ว จบปุ๊บ ตัวเต็งผบตร.ก็จะอยู่เนี่ย
ในสี่ท่านนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหนี่
นี่พี่วีดูดิ
มันอยู่ที่ว่าใครแบบ
พลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีอาจารย์เกษียณปี 71ถ้าเข้าเป็นก็2
ครับ
ปี บิ๊กหวานพลตำรวจเอกทัชชัยปีตะนีลบุตรเกษียณปี
70
70ได้1 ปี
ได้1 ปีเหรอ
แต่ถ้าสำราญนอนมาเป็นเกษียณปี
นวลมา
76 7 ปี
7 ปีนะ บิ๊กแป๊ะกี่ปีนะบิ๊กแป๊ะเยอะ
บิ๊กแปะ5 ปี
5 ปี
ยาวนาน
ยาวนานกันนะ
ถ้าเป็นบิ๊กแมน พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์
โอ้อีก
เกษียณปี 72 3 ปี
3 ปีนะ
พี่วีดู
โอ้นี่เยอะ
โอ้โห
3 ปี7 ปี2 ปี นี่
นี่เขาบอกว่าตอนนี้รองผบตร.รอบนี้วางคนปึ้งจะพุ่งไปที่ว่าที่ผบตร.คนต่อไปธนาชูวงศ์เกษียณปี
ครับ
69กรชัยคล้ายคลึงเกษียณปี 69 พี่วีเห็นไหมอันนี้จบ
ครับ พร้อมกัน จบไหม เพราะไปพร้อมกับบิ๊กต่าย
ไปพร้อมบิ๊กต่ายหมดเลย
ไปพร้อมบิ๊กต่าย
คราวนี้ก็จะเหลือพลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีเกษียณปี 71เหลือทัชชัยปีตะนีลบุตร
ครับ ได้ลุ้น เกษียณ70ได้ลุ้น
เกษียณ 70และ2คนนี้ที่เข้าไป
ก็นิรันดร์เหลื่อมศรีทัชชัย
4 คนนี้แหละ
สำราญ อิทธิพล
4คนนี้
ครับ
คนใดคนหนึ่งจะเป็นผบตร.ครับ
หลังจากบิ๊กต่าย
หลังจากบิ๊กต่ายครับ
เกษียณปี69
เอ้าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อคุณมาดูพี่วี สนุกในเชิงตัวเลขเลยในเชิง
ครับ
พูดง่ายๆคือการสลับดอกเลย
ครับ
มันมี4กรณีของผบตร.คนต่อไป กรณี แรก ถ้าปี 2569 บิ๊กต่ายเกษียณ
บิ๊กหวานเป็นไง บิ๊กหวานได้เป็น
ตีต่างบิ๊กหวานเป็นผบตร.
ติ้งต่าง
เหลือปีเดียว
เหลือปีเดียว
ปีต่อไปคือปี
070
70พ้น 70 ปุ๊บต้องปล่อยให้นิรันดรสำราญอิทธิพล
แข่งกัน
แข่งกันในปี 70
อ้าวนี่กรณีของบิ๊กหวาน
ถ้าปี
ครับ
69พลตำรวจเอกนิรันดรเป็นผบตร.นี่อดีตผบ.โรงเรียนนะ
โอ้
เหลือแค่สำราญนอนมากับบิ๊กแมนชิงเก้าอี้กัน
นี่น่าสนใจนะเนี่ย
นิรันดรจะเป็น2 ปี
สูตรเหล่านี้น่าสนใจ
พอ2 ปีปุ๊บสำราญจาก7 ปีก็จะเหลือ 5 ปีไง
เหลือ5ปี 5 ปี ถ้ากรณีบิ๊กแมนล่ะ
ถ้าบิ๊กแมนเป็นปี
อิทธิพลเป็น
2569
จะ3
แซงโค้งเข้ามาเป็นผบตร.
ครับ
บิ๊กแมนเนี่ยอายุราชการเหลืออีก3 ปีเป็น3
เหรอ
ปี เกษียณ 72
เป็น3 ปีเพราะนั้นไอ้ตัวเต็งก็จะเหลือคนเดียวเหรอ
อีก3 ปีก็จะเป็นสำราญนอนมา
นวลมา
นวลมา
<laughs> คุณนี่พูดตามคนก็ผิดลำลานวลมา
โทษทีพี่ลาน เป็นแง่แง่แล้วหลังจากนั้น บิ๊กก้องซึ่งตอนนี้
จะมาแตะมือต่อ
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชตอนนี้อาวุโสอันดับ2ต้องขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.แล้วแต่ถ้าเกิดพลิกโผ
ถ้านี่เลย
ปี69ปึ้ง
69ปั๊บบิ๊กลานเป็นเลยเนี่ย
เป็นเลย
โอ้นี่เกษียณปี76 คือสมการนี่นะฉากทัศน์ในสี่ฉากทัศน์เนี่ยได้ลุ้นหมดเลยนะเนี่ย โอ้นี่สุดๆได้ชื่อ
เนี่ยรายชื่อผู้นำของผบ.ตร.เป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
ถามว่าตอนนี้ ตัวเต็งผู้ช่วยในระนาบผู้ช่วยเมื่อตั้งรองเข้าไปแล้วผู้ช่วย
ผู้ช่วยอันนี้ก็สำคัญนะ
นี่จะย้ายรอบนี้ทีเดียว7
นี
คน่
แบบนี้ใช่ไหม
สุรพงษ์ถนอมจิต
ครับ
ขึ้นผู้ช่วยจิรภพภูริเดชจากผู้บัญชาการสอบสวนกลางขึ้น
ถึงเวลาแล้วพี่ก้อง
อนุชารมยานันท์ขึ้น อุดรยอมเจริญพี่ดอนขึ้น อยู่ไม่ได้แล้วนะพี่ดอน ยิ่งยศเทพจำนงจากภาค2 ขึ้น
ขึ้นเหรอ
ไตรลงเนี่ยอยู่ดีดี
<laughs>
แต่มันฝีแตกครับฝีแตกที่ตำรวจที่เป็นนายแพทย์ซึ่งอาวุโส
อ๋อที่ไม่ที่นั่ง
ถูกแขวน
ชั้น14เนี่ย
ถูกแขวนไตรลงและถูกดันขึ้นมา
เลยได้ขึ้นเนี่ย
และกฤษดาการจนะอลงกรณ์เจเลตำรวจเกษียณปี74ขึ้นเป็นผู้ช่วยนี่ทั้งหมดขึ้นหมด นี่พี่วีดูดิ
ครับแขวนเนี่ย
บอร์ดกลั่นกรองรอบนี้ใจถึงเหมือนกัน มันมีกรณีของหมอสองหมอ
ครับ
ที่ต้องขึ้นตามอาวุโสครับ
ครับ
แต่ขึ้นไม่ได้บอร์ดกลั่นกรองของ ตอบตำรวจ
ขึ้นไม่ได้เพราะเรื่องของชั้น 14เป็นพิษเนี่ยฮะ
เลยแขวน ใช่ แขวนชื่อพลตำรวจโทนายแพทย์โสพลรัตน์สิงหจารุ
ครับ
เป็นอาวุโสอันดับสองจริงๆต้องขึ้นเป็นรอง
ต้องขึ้นเลย ต้องรอเลย
แขวนไว้แล้วก็ค่อยไปเสนอกตร.ว่าจะเอาแบบนี้ไหม
ครับ
ถ้าไม่เอาแบบนี้เขาก็ขึ้นเป็นรองผบ.ตร.
ใครอีก
ต่อมาแขวนพลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสิน
ครับ
เวชวิธาน โรงพยาบาลตำรวจอาวุโสอันดับ6แขวนไว้เพราะอยู่ในระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนกรณีแพทยสภาเขาลงโทษ
ครับ คือถ้าเป็น คือพอเป็นแบบนี้ปั๊บหวยเลยมาล่วง
ก็เลยไปออกโน่นไง
นี่ครับไตรลงผิวพรรณนะ
ใช่
โอ้นี่
พี่อัดนะพี่อัดเลยมาเลยไตรลงผิวพรรณขึ้นเป็นผู้ช่วย
อยู่
อยู่สอทดีๆอยู่ นี่คือโผทั้งหมดที่กำลังเสนอเข้า
นี่ ครับ
สู่กตร.
เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งโผยกย้ายนายตำรวจครั้งนี้สำคัญนะแม้ว่าผบ.ตร.บิ๊กต่ายยังไม่เกษียณแต่การวางตัวของบุคลากรต่างๆนี้บ่งบอกว่าหลังจากบิ๊กต่ายแล้ว ใครจะเป็นผบ.ตร.